ลิเวอร์พูลปะทะแมนซีใครชนะมีสิทธิ์เป็นแชมป์สูง คุณผู้ชมครับ คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งที่เอติฮัดสเตเดียมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลครับ วันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครชนะเนี่ยมีสิทธิ์เป็นแชมป์สูงมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนเนี้ยตารางคะแนนเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้นำอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยตามมาเป็นอันดับ สอง ที่ เจ็ดสิบสอง คะแนนคือเอาง่ายๆห่างกัน หนึ่ง แต้มนะฮะแต่ว่าแข่งเนี่ยมันแข่งเท่ากันนะครับนัดเนี้ยมันมันเหลืออีก แปด นัดนะครับถ้ารวมนัดนี้ด้วยนะ คือถ้าเกิดว่านัดเนี้ยลิเวอร์พูลเนี่ยเกิดชนะแมนซิตี้ขึ้นมาเนี่ยจะกลายเป็นว่าคะแนนเนี่ยทิ้งห่างไป สอง คะแนนนะครับก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า ต่อ เจ็ดสิบสาม ถูกไหมฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องเนี่ยจนถึงตอนเนี้ยนะฮะยังชนะต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะมีหลุดเสมอบ้างเกม สอง เกม แต่เราก็ภาวนาแบบให้ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะต่อไปเรื่อยๆนะฮะก็มีโอกาสเป็นแชมป์สูงมากนะฮะนัดนี้มันถึงได้เป็นนัดตัดสินชะตาแชมป์นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้เองนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลก็ค่อนข้าง full team นะฮะและผมเชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะทำได้ดีคือเกมนัดแรกเนี่ยที่แอนฟิลด์เสมอกันมา สองสอง นะครับวันนั้นนี่ ซาร่านะฮะซาร่ากับมาเน่ยิงด้วยนะครับแล้วซาร่าคือโซโล่โคตรเทพนัดนั้นนะฮะก็โซโล่ไปยิงในนาที เจ็ดสิบห้า มั้งนะฮะแล้วเควินเดอบรอยน์มาตีเสมอในนาที แปดสิบ นะครับก็นัดนั้นก็สุดมันคือมันมากอะนะนั้นนั่งดูแล้วคือแบบโอ้โหลุ้นทุกวินาทีนะฮะนัดนี้เชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นแต่ผมเชื่อว่าความแตกต่างวันนี้มีแน่นอนนะฮะ ด้วยความที่มันมีตัวเลือกในแนวรุกเพิ่มมากขึ้น การมีหลุยส์ดิอาซเข้ามาของลิเวอร์พูลเนี่ยมันมันมันทำให้เราเห็นความแตกต่างของลิเวอร์พูลในในตอนที่ไม่มีหลุยส์ดิอาซเลยนะ คือวันนี้ผมเชื่อว่ายังไงลิเวอร์พูลก็ชนะ สามหนึ่ง นี่นะฮะ สามหนึ่ง แล้วหลุยส์ดิอาซเนี่ย คือผมว่าเขาต้องยิงนะฮะวันนี้เขายิงแมนซีแน่นอนสำหรับหลุยส์ดิอาซลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง คอยดูนะฮะยังไงก็แชมป์นี่นี่เห็นไหมเนี่ยนี่ลิเวอร์พูลคอยดู สามหนึ่ง เน้นๆฮะไม่แน่ท่านจะอาจอาจจะเห็นคลิปนี้ตอนที่แบบว่าลิเวอร์พูลชนะแล้ว สามหนึ่ง อะไรเงี้ยนะฮะคือตอนนี้ผมอัดตอนที่แบบยังไม่แข่งไงแต่คลิปนี้ <laughs> ท่านจะได้อาจจะได้เห็นนะ ตอนที่แบบลิเวอร์พูลชนะแล้วนะ สามหนึ่ง นะไม่ต้องไม่ต้องมาแบบว่าแฟนผีแดงไม่เป็นไรแฟนผีแดงไม่ไม่ไม่เอาดิไม่เอาดิโอ้เมื่อวานยังไงเมื่อวานเมื่อวานคือยังไงฮะแพ้ท็อฟฟี่สีน้ำเงิน หนึ่งศูนย์ โอ้โหน่าสงสารเขาเหลือเกินแฮร์รี่แม็กไกวร์นะฮะโดนยิงฉลับเข้าไปนะฮะก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ you never walk alone นะครับเราจะแต่ไม่เดินกับผีแดงแน่นอนนะฮะอ่ะวันนี้ลิเวอร์พูลฮะชนะ สามหนึ่ง ครับ